ช่วยครับ
นางฟ้าของนายทำงานอยู่ที่นี่เองจิ๊บจิ๊บไป
นี่อากาศดีนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ออน สวัสดีค่ะผ
สวัสดี
สวัสดีครับ
อ.
ค่ะ
น้องจ๋าน้องจ๋าน้องจ๋า ขอโทษนะครับน้องผู้หญิงที่น้องคุยด้วยเมื่อกี้เนี่ยทำงานที่นี่เหรอจ๊ะ
อ๋อ พี่ออนกมลเป็นนักวิจัยพืชสมุนไพรเพิ่งมาทำงานใหม่นะคะ
ขอบคุณครับ
คือ ถ้าพี่จะขอดูบัตรประชาชนของน้องเนี่ยน้องจะรังเกียจไหมจ๊ะ
ใช่
จะดูไปทำไมเหรอคะ
อ้าวก็น้องสวยๆอย่างเงี้ยพี่อยากทราบว่าใช้คำนำหน้าว่านางสาวหรือนางฟ้าไงครับ
อาหารไม่อร่อยเหรอครับแองจี้
แองจี้ทานอะไรไม่ลงหรอกค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
ตั้งแต่วีแต่งงานไป แองจี้ก็กินไม่ได้ นอนไม่หลับ แองจี้ลืมวีไม่ได้จริงๆนะคะ
แองจี้ครับแองจี้เบาๆครับแองจี้ เบาๆนะครับ แองจี้ ผมขอโทษนะครับ ที่ทำให้แองจี้ต้องเป็นแบบนี้
แต่ว่า แองจี้ดีใจนะคะ ที่ได้อยู่กับวี2 ต่อ 2อะ เหมือนที่เป็นผ่านมา
แต่ว่าตอนนี้เราสองคน ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ
ไม่นะคะ อย่าพูดให้แองจี้เลิกรักวีนะคะ เพราะว่าแองจี้ทำไม่ได้ ยังไงแองจี้ก็จะรอวีนะคะ แม้ว่าโอกาส มันจะน้อยนิดแค่ไหนก็ตาม
นางฟ้าของฉันเป็นถึงนักวิจัยพืชสมุนไพรอย่างนั้นเหรอวะเนี่ย
ครับนาย
แล้วพวกแกได้ตามไปถึงบ้านเขาหรือเปล่าวะ ทำไมวะ
เปิดว่าน้ำมันหมดครับนายครับ
น้ำมันหมดเหรอ
ครับ
ข้ออ้างมากกว่า
ไม่ได้อ้างครับความจริงทุกคำพูดเลยครับนาย
ครับ
ฉันรู้พวกแกขี้เกียจ
ถูกนายครับน้ำมันหมดจริงๆครับนาย
แล้วขับรถกันภาษาอะไรวะปล่อยให้น้ำมันหมดอะฮะไอ้พวกกิ๊ก
โอ้ย
เอ้ย
เอางี้ไหมครับนาย เดี๋ยววันหลังอะผมจะไปสืบให้ได้ว่าบ้านนางฟ้าของนายอยู่ที่ไหน
ไม่ต้อง ฉันทำเองได้ ขี้เกียจมานั่งพึ่งพาอาศัยลูกน้องที่มันไม่ได้เรื่องอย่างพวกแกสองคน จำใส่หัวไว้
พวกแกชอบอมค่าน้ำมัน
ไม่รู้นี่ว่าค่าลาบมันจะขนาดนั้นน่ะ
โอ้
ขอโทษนะคะ คุณมาขอข้อมูลเรื่องสมุนไพรใช่ไหมคะ
ครับ ผมเองครับ
คุณเฉินอยากได้ข้อมูลอะไรบ้างคะ
ผม ตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งอย่างจังเลยอะครับเพราะตอนกลางคืนหัวใจผมจะสั่นกระสับกระส่ายนอนไม่ค่อยหลับ ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรกันแน่ อยากให้คุณออนกมลช่วยแนะนำสมุนไพรสักตัวหนึ่งช่วยบำรุงหัวใจให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ดูจากรูปการแล้วเนี่ย ถ้าทางคุณเฉินน่าจะเป็นโรค กะล่อนมากกว่าค่ะ แล้วที่นี่ก็ไม่มีสมุนไพรตัวไหนรักษาโรคนี้ได้หรอกนะคะ เสียใจด้วยค่ะ
คุณออนครับคุณออนผมล้อเล่นนะครับ จริงๆแล้ว ผมมีญาติคนหนึ่งที่เป็นโรคหัวใจ แล้วก็อยากจะถามคุณออนว่ามีสมุนไพรตัวไหนที่พอจะช่วยบำรุงหัวใจได้บ้างครับ
นี่ค่ะข้อมูลสมุนไพรที่คุณอยากได้
ขอบคุณครับคุณออนกมลคนสวย ผมอยากจะขอเบอร์คุณออนกมลเอาไว้เผื่อว่าเวลามีอะไรข้อมูลสงสัยเกี่ยวกับสมุนไพรเนี่ยผมจะได้โทรถามไงครับนะครับ
ฉันไม่สะดวกให้เบอร์โทรส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรที่นี่แทนแล้วกันนะคะ
ก็ได้ครับ
นี่ค่ะ เสร็จธุระแล้วฉันขอตัวกลับบ้านนะคะพอดีเลิกงานแล้วค่ะ
คุณออนครับ ให้ผมไปส่งที่บ้านนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจไงครับ
อ๋อไม่ต้องหรอกค่ะฉันกลับบ้านเองได้คุณเฉินอย่าลำบากเลยนะคะ
อุ้ยไม่ลำบากเลยครับผมเต็มใจนะครับให้ผมตอบแทนน้ำใจคุณออนกมลบ้างเถอะครับ คุณออนกมลอุตส่าห์สละเวลาอันมีค่ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรอ่ะ ถ้าผมไม่ตอบแทนกลับไป มันน่าเกลียดแย่เลยนะครับ นะครับให้ผมสบายใจ นะครับ
นั่นยายออนพาใครมาด้วยอ่ะ ยายออน ใครเหรอ
แขกที่สถานี คุณเฉินคะ นี่พี่พลอยแสงพี่สาวฉันเองค่ะ
พี่สาว <laughs> ค่ะ พี่สาวค่ะ
โอ้ย ยินดีที่ได้รู้จักด้วยนะครับพี่แสง
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณเฉิน
ขอบคุณคุณเฉินมากเลยนะคะที่มาส่ง
ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจ
ขอบคุณมากนะคะที่มาส่ง
ก็บอกแล้วไงครับไม่เป็นไรผมเต็มใจ
คนบ้าเอ้ยไล่เรียกไม่ยอมไป
<coughs> คือ คอแห้งจังเลยอะครับ ถ้าเกิดได้น้ำเย็นๆสักแก้วเนี่ยจะดีมากเลยอะ ขอบคุณครับ บ้านคุณออนกมลเนี่ย น่าอยู่จังเลยนะครับอยู่กันแค่สองคนเองเหรอครับ แล้วอยู่กันแค่สองคนพี่น้องเนี่ย ไม่เหงาบ้างเหรอครับ
ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าฉันเป็นคนชอบอยู่แบบเงียบๆสงบๆไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายด้วยค่ะ มันน่ารำคาญ
เลยครับ
นี่คุณเฉินจะกลับหรือยังคะ
ขอนั่งพักต่ออีกสักหน่อยดีกว่าครับผมยังไม่หายเหนื่อยเลยอะ
งั้น ฉันขอตัวไปคุยกับพี่แสงแป๊บนะคะ
นี่ อีตาเฉินเนี่ยมาจีบเธอใช่ปะ
เนี่ยแหละฉันถึงต้องโกหกว่าแกเป็นพี่สาวฉัน แล้วก็ทำให้เขาเชื่อว่าที่เนี่ยเป็นบ้านฉันน่ะ นี่ ยังไงแกช่วยกันอีตานี่ไม่ให้จีบฉันทีนะ
เพิ่งจะทำงานไม่ทันไรเนี่ยมีผู้ชายมาจีบซะแล้วเหรอ
ฉันมีผู้ชายมาจีบแล้วไง คุณหึงฉันเหรอ
เปล่า ผมจะหึงคุณทำไมอ่ะ
อะไรนะ เมื่อคืนออนตกลงไปอ่างอาบน้ำแล้วเกือบจมน้ำตายนั่นเหรอครับ
เธอถูกผีที่บ้านคุณวีหลอกเอาวะสิ
ผีเหรอ?